สวัสดีค่ะแคทค่ะ
สวัสดีค่ะเคค่ะ วันนี้เราจะมาทำขนมเพื่อสุขภาพกันค่ะ
จะมีอะไรบ้างไปดูกันเลยค่ะ
เมนูแรกนะคะก็จะเป็นดาร์กช็อกโกแลตเพื่อสุขภาพค่ะ วัตถุดิบนะคะ ดาร์กช็อกโกแลตค่ะ นมข้นแล้วก็นมจืดค่ะ ขั้นตอนการทำนะคะ ขั้นตอนแรกเราก็นำดาร์กช็อกโกแลตไปละลายค่ะ ก็จะได้เป็นน้ำแก้วนี้ค่ะ ต่อไปนะคะ ให้เทนมข้นลงไปค่ะ ลงไปเล็กน้อยนะคะ เพื่อให้รสชาติมันหวานค่ะ จะได้ไม่ขมมาก ต่อไปค่ะ เทนมจืดลงไปค่ะ และคนให้เข้ากันค่ะ หลังจากนั้นนะคะ ให้นำแก้วใส่น้ำแข็งค่ะ เทนมจืดลงไปเศษ3/4ของแก้วค่ะ หลังจากนั้นก็เทดาร์กช็อกโกแลตของเราค่ะ เสร็จแล้วค่ะทุกคน เมนูแรกก็ง่ายมากๆเลยนะคะ ต่อไปไปดูวิธีที่2กันเลยค่ะ
และเมนูที่2นะคะเราก็จะมาทำโยเกิร์ตเพื่อสุขภาพกันค่ะ วัตถุดิบนะคะก็จะมีโยเกิร์ตนะคะรสธรรมชาติค่ะ แล้วก็เป็นเม็ดมะม่วงหิมพานต์ค่ะ แล้วก็มีคอร์นเฟลกนะคะ แล้วก็มีสตรอเบอรี่ค่ะ แล้วก็นำภาชนะมาใส่นะคะ ต่อไปนะคะวิธีการทำค่ะ ขั้นแรกนะคะ เราจะเทโยเกิร์ตใส่ชามก่อนนะคะ เมนูนี้เป็นเมนูเพื่อสุขภาพง่ายๆนะคะ สามารถทำทานได้ในครอบครัวเลยนะคะ ไม่อ้วนด้วยค่ะ นี่ค่ะ เทโยเกิร์ตลงไป หลังจากนั้นเราก็เทเม็ดมะม่วงหิมพานต์ค่ะ ต่อมาเทสตรอเบอรี่ลงไปค่ะ นี่ค่ะ แล้วก็ตามด้วยคอร์นเฟลกนะคะ อย่างสุดท้าย นี่ค่ะ เราก็จะได้ประมาณนี้นะคะ ก็เสร็จแล้วค่ะเมนูเพื่อสุขภาพง่ายๆนะคะทำได้ทุกคนทุกเพศทุกวัยค่ะ อร่อยแน่นอนค่ะ เดี๋ยวไปชิมกันเลยค่ะ เราก็จะมาชิมกันเลยค่ะ อย่างแรกชิมโยเกิร์ตกันก่อนเลยนะ ลองชิมดู ทำสุดฝีมือ กล้องอะอร่อยปะ
อร่อยมากๆเลยค่ะ
นี่ อร่อยมากค่ะ
ต่อไปค่ะเป็นดาร์กช็อกโกแลตค่ะ
อร่อยมากค่ะ สดชื่นค่ะ
อร่อยมากๆเลยค่ะ
ก็จบไปแล้วนะคะสำหรับการทำอาหารเพื่อสุขภาพง่ายๆนะคะ อย่าลืมไปทำตามกันดูได้นะคะ บ๊ายบายค่ะ